เกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์
ข้านิมิตเห็นดาวมฤตยูทั้ง5ดวง มันมารวมกัน <laughs> สงครามเริ่มแล้ว
ดาวมนุษย์ยู เทพแห่งความตาย
ใช่ หามันให้พบ แล้วจงทำลายมัน ก่อนที่มันจะทำลายเอง เมฆา
ดิฉันขออนุญาตพูดตรงๆนะคะ ในจำนวน5คนที่มาวันนี้ มี2คนที่ผ่านคุณสมบัติขั้นต้น นั่นก็คือผู้กองเทิดกับผู้กองเดี่ยว เพราะเป็นทหารและตำรวจที่ผ่านการฝึกฝนสายอาชีพมาแล้ว ส่วนคนอื่นๆที่เหลือ เราไม่ทราบเลยนะคะว่าเขามีคุณสมบัติเหมาะสมอะไรบ้าง
ผมเป็นนักร้องครับท่าน เคยร้องเพลงอัดแผ่นเสียงมาก่อนครับ ผมเชื่อว่าท่านต้องรู้จักผมแน่ๆใช่ไหมครับ
ไม่รู้จักครับ คุณกริ่งล่ะ
ผมเป็นครูพละครับ สอนอยู่ที่โรงเรียนอาชีวะแถวชานเมืองครับ ผมเป็นนักมวยครับ แต่ตอนนี้ตกงาน
เป็นนักร้องเป็นครูเป็นนักมวย ใช้ปืนเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ผมเคยเป็นทหารเกณฑ์ครับใช้ปืนเป็น
ผมอาจจะใช้ปืนไม่เก่ง แต่ถ้าประชิดตัว ผมไม่พลาดแน่ครับ
แล้วคุณล่ะ
ผมใช้ปืนไม่เป็น ต่อยมวยไม่เก่ง ใช้ไม้เป็นอย่างเดียว คุณสมบัติไม่พร้อมแล้วผมก็ไม่ได้อยากรับงานนี้ด้วยครับ
แล้วคุณมาทำไม
พอดีว่า ผู้กองเธอเขาขอให้ผมมาฟังนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมตัดสินใจได้แล้วว่า ผมคงไม่รับงานนี้หรอกครับ
ยอด
เธอ ข้าตัดสินใจแล้วว่า ข้าว่าข้าไม่เหมาะกับงานนี้หรอก ข้ากลับไปร้องเพลงดีกว่า ลาแล้วครับท่าน
ยอดยอด ยอด
ขออนุญาตครับ
ท่านครับ ถึงแม้พวกเราจะไม่ผ่านกฎเกณฑ์ทางการ แต่พวกเรายังมีความสามารถอีกหลายอย่างที่ทำได้ แต่ไม่อยู่ในระเบียบราชการ
เช่นอะไรล่ะ หวังว่าจะมากกว่าการร้องเพลงชกมวยแล้วก็เล่นพละนะคะ
ไอ้ยอด ไอ้ยอด ไอ้ยอด
เดี๋ยวก่อนอะไรของแกวะ
ฉันอยากให้พวกเราทำงานด้วยกัน
เราเหรอ ฉันกับแก เป็นแค่คนรู้จัก ไม่ใช่เพื่อน
เมื่อไหร่จะหายโกรธวะ
จะพูดมาก แค่ทุกวันนี้ฉันยอมเข้าร่วมกลุ่มแล้วทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแค่นี้มันก็มากเกินพอแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิวะ
ฉันเตือนแกแล้วด้วย ว่าระหว่างเรา ต่างคนต่างอยู่
จริงเหรอ นี่พวกคุณไม่ได้แต่งนิยายมาหลอกกันใช่ไหม
พวกเรามีเกียรติมีศักดิ์ศรีครับ ไม่จำเป็นต้องแต่งเรื่องโกหก
คุณพ่อคะ ผู้การเชื่อที่เขาบอกเหรอคะ
สิ่งที่ผู้กองเทิดพูดมันเป็นเรื่องจริง พ่อเองก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อแช่มเหมือนกัน พ่อรู้จักพวกเด็กเสาห้าเนี่ยมานานแล้วล่ะ แล้วหลวงพ่อก็ฝากฝังให้พ่อดูแลเขาต่อเมื่อโตขึ้น